นะครับ ก็หลังจากที่ผ่านในเรื่องของสมาสเนาะนะครับ ในเรื่องของ เอ่อที่คู่สมาสผ่านไปนะครับ ก็ นักเรียนก็ไม่ค่อยผิดนะ นะครับ ไม่ค่อยผิดแต่ว่ามี มีแค่บางท่านที่ผิด เช่นอาจไม่ได้ผิดอะไรเยอะหรอก ผิดแค่ <laughs> บางทีซ้อนผิด นะครับ เช่นคุณกีซ้อนผิดมาใช่ไหม เช่นจตุ
ใช่ค่ะ
จตุบวกกับภิกขุใช่ไหมฮะที่ที่ที่เขียนมา
ค่ะ
นะครับจตุภิกขุกลับกลายเป็นว่าซ้อนตัวอะไรนะ ซ้อนตัว ทอทหารใช่ไหม เข้ามา การซ้อนนะครับเราสามารถซ้อนได้แต่ว่าซ้อนนี่ต้องดูด้วยนะตามกฎของสังโยคนะครับก็คือตัวหลังของเขาเป็นพอสำเภา นะครับพอสำเภาอยู่ในวรรคไหนนะครับเราก็ต้องซ้อนอันนี้คนละวรรคอันนั้นเนี่ย ครับเพราะฉะนั้นซ้อนผิดครับอันนี้ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าเขียนถูกนะครับแต่ว่าซ้อนผิดเข้ามานะครับ อ่ะโอเคครับเรามาขึ้นในส่วนของสมาสที่สี่นะครับสมาสที่สี่เนี่ยชื่อว่าตัปปุริสสมาส ครับตัปปุริสสมาสก็คือการเอาศัพท์สองศัพท์มารวมกันโดยมันจะมีคำแปลระหว่างกึ่งกลางของศัพท์ ครับเป็นคำแปลอายตนิบาตนะครับทั้งเจ็ดหมวดก็คือ คำแปลนั่นแหละทุติยาวิภัตติ ครับซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เขาบอกว่านะครับนามศัพท์ครับนามศัพท์คือตั้งแต่ มีอะไรบ้างเรื่องของนามศัพท์ มีนามนะครับมีนามมีคุณนามมีสรรพนาม นะครับ ก็ที่มีอังวิภัตติเป็นต้นก็คือ เขาจะประกอบด้วยทุติยาวิภัตตินะครับตติยาวิภัตตินะครับอ่าอังวิภัตติเป็นต้นนะครับท่านย่อเข้าด้วยบทเบื้องปลายก็คือย่อกันเป็นบทหลัง ก็คือตัววิภัตติจะหายไป เช่นตัวนี้นะครับสุขังปัตโตเป็นสุขปัตโตนะครับพออ่าเวลาแยกออกมาเนี่ยเวลาแยกเวลาตั้งรูปตั้งวิเคราะห์เนี่ยนะครับเขาจะเป็นวิภัตติก็คือตัวหน้าจะมีวิภัตติ ครับ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะเป็นวิภัตติอะไร นะครับอยู่ที่ว่าคำแปลของเราเราจะแปลว่าอะไร นะครับเช่นตัวนี้ครับเขาแปลว่าถึงแล้ว สุขังแปลว่าซึ่งสุขนะครับเขาแปลเป็นซึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยนะครับเวลาตั้งรูปวิเคราะห์เขาก็เลยต้องเป็นรูปของ ทุติยาวิภัตตินะครับเพราะว่าเขาแปลว่าซึ่งนะครับซึ่งสุข นะครับอ่าแต่ว่าพอเวลาเป็นรูปสำเร็จเนี่ยตัววิภัตติของเขาจะหายไปจะเหลือเป็นศัพท์เดิมของเขาก็คือสุขะ นะครับสุขะกับ กับปัตโต แปลว่าถึงแล้ว ครับแต่ว่าตัวนี้เขาซ้อนปอปาเข้ามาอีกตัวหนึ่ง นะครับ อ่ะนะครับก็นะครับนามอ่านามศัพท์ที่มีอังวิภัตติเป็นต้นนะครับท่านย่อเข้าในบทเบื้องปลายชื่อว่าตัปปุริสสมาสนะครับ ตัปปุริสสมาสมีอยู่หกอย่างก็คือมีตั้งแต่ทุติยานะฮะทุติยาตติยาจตุถีปัญจมีนะครับฉัฏฐีสัตตมีวิภัตตินะครับมีอยู่หก นะครับเขาบอกว่าบทหน้าก็คือตัวหน้าของมันเนี่ยจะเป็นคำนามนะ นะครับตัวหน้า ตัวที่มาประกอบเนี่ยนะครับตัวแรกจะเป็นคำนามสังเกตให้ดีนะ นี่ตัวนี้ตัวแรก นะฮะ ตัวนี้เห็นไหม ครับ อ่ะตัวนี้อันนี้จะเป็นคำนามนะครับตัวหลังเนี่ยจะเป็นคำนามก็ได้เป็นคำกริยาก็ได้แล้วแต่เขานะครับ อ่าตัวไอตัวหลังตัวเนี้ยนะครับจะเป็นคำอะไรก็ได้แต่ว่าตัวหน้าของเขาจะเป็นคำนามแน่นอน นะครับอ่าตัวนี้นะตัวหลังของเขาจะเป็นคำกริยาบางทีก็เป็นคำนามครับเช่นลัทโท เป็นเป็นคำนามนะครับสิทโธเป็นคำกริยา อ่าขออภัยวิวิโทครับขออภัย ทุตสังนะครับทุตสังเป็นคำนาม คำหลังจะเป็นคำนามหรือคำกริยาก็ได้แต่ว่าคำตรงตรงหน้านะครับคำหน้าที่เอามาประกอบเนี่ยนะครับมันจะเป็นคำนาม ก็ นะครับเขาจะมีคำแปลนะครับลักษณะของของตัปปุริสสมาสก็เขาจะมีคำแปลระหว่างกึ่งกลางตรงนี้นะครับระหว่างคำสองคำ นะตรงนี้ นะฮะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะแปลว่าอะไรนะครับแปลที่วิภัตติไหนแล้วมันไพเราะหู มากกว่า นะครับก็แสดงว่ามันเป็น อ่ามันเป็น เรียกว่านะสมาสตัวนั้นก็คือสมมติตัวนี้มันเป็นทุติยา สมมตินะ นะครับมันเป็นทุติยาตัวหน้ามันแปลว่าถึงแล้วในสุขได้ไหม เราจะแปลว่าในสุขได้ไหม สมมติถึงแล้วในสุข ได้ไหม ได้ไหม หรือว่าตัวนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ผมแปลว่า ผู้ไปแล้วในบ้านตัวนี้จะเป็นนะครับ เป็นสมาสอะไรครับ ผู้ไปแล้วในบ้าน เป็นสมาสอะไร
สัตตมีไหม
ครับผมสัตตมีครับ นะครับ เป็นสัตตมีพัฒนะครับก็แสดงว่ามันก็คือสัตมีตัปปุริสสมาสนะครับอ่าเพราะว่าผมแปลว่าใน อันนี้คือสมมุตินะ นะครับถ้าเกิดว่าโอเคมันแปลว่าในได้อะแล้วก็แปลว่าใน นะครับ หรือ อ่า สมมุติตัวนี้ กฐินะทุตสัง นะครับกฐินะทุตสังตัวนี้ผมแปลว่าผ้าของกฐิน นะครับ อันอันว่าผ้านะครับอันว่าผ้าทุตสะแปลว่าผ้าของกฐิน อันนี้จะเป็นอะไรฮะ เป็นสมาสอะไร
ฉัฏฐีตับค่ะ
อ่าเป็นฉัฏฐีตับเพราะว่าคำแปลของกึ่งกลางเนี่ยนะครับมันแปลว่าของเนี่ยคำแปลระหว่างของมันเขาแปลว่าของคำแปลว่าของเป็นวิภัตติอะไรเราก็แสดงว่ามันเป็นสมาสตัวนั้นนะครับก็คือตัวนี้เป็นแปลว่าของของเป็นคำแปลของฉัฏฐีวิภัตติครับก็จะแปลว่าอ่าก็จะเป็นฉัฏฐีตับปุริสสมาสถูกไหมครับนะครับหรืออ่ามรณะพยังสมมติสมมตินะฮะมรณะพยังอันว่าภัยนะครับอันผมแปลว่าอันว่าภัยเอ่อด้วยความตายอันนี้เป็นสมาสอะไรครับ
ตติยาตับค่ะ
อ่าด้วยผมแปลว่าด้วยนะครับคำแปลที่มันเอามาเชื่อมตรงเนี้ยตรงระหว่างกลางศัพท์ผมแปลคำว่าด้วยแสดงว่าสมาสนี้ก็คือตติยาครับนะคำแปลว่าด้วยเป็นคำแปลของตติยาวิภัตตินะครับมันก็จะเป็นตติยาตับปุริสสมาสนั่นเองนะครับเออ
อาจารย์คะแล้วตัวมันเป็นเป็นนามเอ่อเวลารวมกันแล้วเป็นนามหรือว่าเป็นคุณนาม
<laughs> นะครับ เอ่อแล้วแต่ครับนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นไอตัวหลังครับเนี่ยมันเป็นนามไอตัวหลังมันเป็นนามนะครับมันก็แสดงว่ามันเป็นคำนามแต่ถ้าเกิดว่าตัวหลังมันเป็นคำกริยาเช่นคำนี้มุตโตเป็นตาปัจจัยนะครับแสดงว่ามันก็เป็นคำคุณนามครับนะครับต้องบอกว่าเป็นในทั้งคำนามแล้วก็เป็นในทั้งคำคุณนาม
อ๋อค่ะ
ครับถ้าเกิดว่าตัวหลังตัวนี้เป็นคำอ่าเป็นคำกริยานะครับคำนี้ที่ประกอบกันแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นคำอ่าเป็นคำคุณนามต้องมีอัญญบทครับเช่นตัวนี้อ่านะครับถ้าเกิดว่ามันมันเป็นคำนามอยู่แล้วเช่นโจละแปลว่าโจรใช่ไหมนะครับเป็นคำนามพยะก็แปลว่าภัยก็เป็นคำนามเหมือนกันตัวนี้ก็ไม่ต้องมีอัญญบทครับแล้วก็แปลเป็นคำนามได้เลยนะครับยึดจากตัวหลังแล้วก็จะแปลว่าอันว่าภัยแต่โจรนะครับเห็นไหมตัวนี้แปลว่าแต่นะครับคำแปลว่าแต่คำแปลว่าแต่เป็นคำแปลของปัญจมีวิภัตติแสดงว่าตัวนี้ก็คือปัญจมีตัปปุริสสมาสโอเคไหมครับนะครับเวลาตั้งรูปวิเคราะห์นะครับก็ตัวตัวหลังเขานะครับตัวหลังของเขาจะยังคงเป็นตัวปฐมาวิภัตติและก็เป็นลิงเดิมนะครับส่วนตัวหน้าของเขาเนี่ยเราแปลนะครับเราแปลคำแปลว่าอะไรนะครับเช่นเราแปลว่าแต่นะครับแต่โจรนะครับเราก็ต้องเอาคำว่าโจระไปแจกปัญจมีวิภัตตินะครับเอาไปแจกตามลิงเดิมของเขาสมมติตัวนี้เป็นปุงลิงนะครับโจระเป็นปุงลิงแล้วก็เอาไปแจกเป็นปัญจมีเนี่ยก็จะแจกลงเป็นโจรัสมาใช่ไหมอ่าเป็นโจรัสมา เอ่อโจรัมหาใช่ไหมครับ อ่าโจรัมหาหรือว่าโจลาก็ได้นะครับเวลาตั้งตั้งวิเคราะห์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเอาไปแจกตามลิงเดิมครับตัวนี้ก็จะเอาจะไปแจกตามลิงเดิมเหมือนกัน <coughs> ครับก็จะแจกเป็นอ่าตัวนี้โจรัมหาที่เขาใช้มาเราจะตั้งอ่าวิเคราะห์เป็นโจรสมาก็ได้หรือว่าโจลาก็ได้เพราะว่า มันเป็นวิภัตติเดียวกัน โอเคไหมครับตรงนี้ นะครับเราแปลว่ายังไงก็ต้องวิเคราะห์อย่างนั้นครับ อ่าสมมติตัวนี้
อาจารย์ถ้าเป็นพระถ้าเป็นพหูพจน์ข้างหลังก็ต้องปรับเปลี่ยนตามไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับคนนั้นอ๋อค่ะ
ใช่ครับ อ่า สมมติอ่าคามะคโตผมแปลว่าผู้ อ่านะผู้ไปในบ้านนะครับผู้ไปแล้วนะฮะ ไปแล้ว ในบ้านอย่างนี้ อ่ารูปวิเคราะห์ตั้งตั้งว่าไงครับ ตัวในบ้านจะเป็น
เคเฮ
อ่าตัวนี้ตัวนี้ใช้เป็นคามะก็จะใช้เป็น
เอาค่ะ
คาเม
คาเม
คามีตัวนี้ก็จะเป็นคโตเหมือนเดิมนะครับ
ปัด ปัดอืม
อ่าคโตปุริโส นะครับตัวนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะตัว ตัวกิริยาตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าอัญญบทของเขาเป็น เป็นอิทธิลิงแล้วก็ต้องเอาตัวนี้ไปแจกตามอิทธิลิงนะ ครับถ้าเกิดเขาเป็นอ่าเป็นนักบุงนะครับก็ต้องตัวนี้ก็ต้องเอาไปแจกตามนักบุงเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคำ คำกิริยา ที่เป็นตาปัจจัย ครับกิริยากิจต้องเอาไปแจกตามนามที่เขาขยาย นะครับ อะไรอีก รูปสัญญาเราแปลว่าอะไรสัญญา ซึ่งรูปหรือว่าอะไร สัญญา สัญญาในรูป นะครับหรือว่าความสำคัญสัญญาแปลว่าความสำคัญความสำคัญในรูปเวลาตั้งรูปวิเคราะห์ออกมาตัวสัญญาก็เอาไปแจกตามปกติครับก็เหมือนเราแยกศัพท์ออกมานะครับแยกศัพท์ออกมาแจกก็คืออ่ะความสำคัญอันว่าความสำคัญก็แจกเป็นปฐมาใช่ไหมอ่าเป็นปฐมาเอกะ รูปนะครับเรามีคำแปลว่าในนะครับในรูปแล้วก็เอาไปแจกเป็น สัตตมีวิภัตติฝ่ายเอกะวจนะ นะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ารูปสำเร็จเนี่ยนะครับแค่ลบวิภัตติตัวหน้าออก นะครับให้มันเป็นศัพท์เดิมของมันก็คือรูปะแล้วก็เอามาประกอบกัน ก็จะเป็นรูปะสัญญา ครับหรือว่าตัวนี้ก็ได้ ราชาปุตโตนะครับราชาปุตโตเราแปลว่าอันว่าบุตรของพระราชา นะครับของพระราชาก็ต้องแต่งเป็นรันโยนะครับรันโยแล้วก็ ปุตโต นะอันว่า อันว่าบุตรนะครับของพระราชา ครับพอเวลาที่นำมาประกอบเป็นคำสมาสนะครับก็ให้เอาศัพท์เดิมของมันมา ครับศัพท์เดิมของมันคือตัวอะไรก็คือราชา นะครับเป็นราชา ปุตโต อ่าเป็นราชาปุตโต บุตรของพระราชานะครับคำแปลนะครับคำแปลเขายังคงอยู่นะ นะครับคำแปลว่าอันว่าบุตรของพระราชายังคงอยู่ นะครับไม่ได้หายไปไหนนะ <laughs> ไม่ได้หายไปไหน นะครับ ยังอยู่ นะครับหรือวนะบุพพังนะครับวนะแปลว่าแปลว่าอะไรวนะบุพพะนะครับเราแปลว่าอะไรเอาเอาประการแรกคือเราเราต้องแปลดูก่อนว่าเราควรจะแปลว่าอะไร
ดอกดอกไม้ใน
ดอกไม้ ในป่า
ดอกไม้จากป่าได้ไหมอ่ะสมมติผมแปลว่าอันว่าดอกไม้จากป่าอ่ะตัวนี้จะเป็นจะเป็นสมาสอะไรครับ
ได้
มันจะมี
อ่ะตัวนี้นะครับเป็นปัญจมีรูปวิเคราะห์ตั้งมาไงแล้วก็เอาแล้วก็นี่เลยนะครับแล้วก็แจกตามนี้เลยอันว่าดอกไม้
มันจะมี
<laughs> คำหนึ่งแล้วก็จากป่าคำหนึ่งก็จะเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรฮะ <laughs> ว่าอันนี้เป็นอะไรครับวานัสมา
วะ วนัสมา
อืม
อ่าวานัสมาเป็นปัญจมีนะฮะก็คือคำนี้อันว่าดอกไม้ก็คือตัวนี้ก็คือบุพพังแค่นั้นเองรูปวิเคราะห์มีแค่นี้วนัสมาบุพพังแล้วก็เป็นเอาคำเดิมทีนี้เราจะทำสำเร็จรูปเป็นคำสมาสเนี่ยต้องเอาคำเดิมของเขามาประกอบนะครับแต่ว่านะครับพอประกอบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคำแปลเขายังคงอยู่นะคำแปลว่าจากยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหนนะนะครับแต่อันนี้คือให้ดูรูปวิเคราะห์เฉยๆนะครับอ่ะนะครับคำแปลตรงนี้ระหว่างกลางเนี่ยระหว่างคำสองคำเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกคำแปลมาได้หนึ่งอย่างอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนมาถ้าเกิดว่าเราลองแปลดูแล้วมันไพเราะหูนะครับก็ให้เราเอาคำแปลของวิภัตตินั้นมานะครับเช่นตัวนี้อนุว่าดอกไม้จากป่าอ้าวได้ดินะครับได้ก็แสดงว่ามันสามารถเป็นปัญจมีตัปปุริสะได้อยู่ที่ว่าคำแปลของเรานะครับมันจะเป็นอ่ามันจะเป็นทุติยาเป็นตติยาเป็นฉัฏฐีเป็นจตุถีอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่คำแปลของเราเราแปลว่าอะไรนะครับมันก็จะเป็นอ่าสมาสตัวนั้นนะครับอยู่ที่คำแปลนะครับแต่ว่าเราแปลแล้วเนี่ยเราต้องฟังแล้วมันต้องไพเราะหูนะครับมันต้องเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องไพเราะหูมันต้องอ่าจับใจความได้นะครับมันต้องมีเนื้อความนะครับอ่ะเช่นตัวนี้อะไรนะลุกขะสาขานะครับอ่าเขาแปลว่าอันว่ากิ่งของต้นไม้ใช่ไหมอ่าลุกขะแปลว่าต้นไม้กับสาขาสาขาที่แปลว่ากิ่งนะครับบวกกันอ่าถ้าเกิดว่าเราแปลว่าอันว่ากิ่งนะฮะของต้นไม้นะครับคำแปลระหว่างกันเนี่ยเขาใช้คำว่าของอันนี้เป็นฉัฏฐีตัปปุริสสมาสนะครับฉัฏฐีตัปปุริสสมาสตั้งรูปวิเคราะห์ก็ตั้งรูปวิเคราะห์เหมือนเดิมครับกิ่งก็คือสาขาของต้นไม้ก็คือลุก
ขัง ลุกัสสะ
ขัดสะสาขาถูกต้องครับอ่ะแค่นี้เองเวลาตั้งวิเคราะห์ มีใครไม่เข้าใจไหมฮะในเรื่องของ ตัปปุริสสมาส เรื่องมันง่ายๆนะ นะครับ นะเราจะรู้ได้ก็ต่อต่อเมื่อเราจะต้องรู้ว่า อ่าเขาใช้คำแปลอะไรที่มันอยู่ในในระหว่างกึ่งกลางตรงนี้ นะครับ เราต้องลองแปลดูนะครับว่ามันควรจะแปลว่าอะไร อ่ะมีสงสัยประการใดเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมเชิญถามมาเลย ไม่มีเหรอ <laughs> ไม่มีอะไรครับ นะครับ คือไอตัวทุติยาไอไอตัวตัปปริสสมาสเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับกัมมัฏฐยสมาสอยู่นะ นะครับก็คือเขาจะเอาสองบทมาประกอบกัน นะครับ แต่ว่าตัว ตัวตัปปริสสมาสจะดูจะจะดูง่าย ก็คือเขาจะแปลจากศัพท์หลังก่อน นะครับจำไปเลยว่าตัปปุริสสมาสเนี่ยนะครับทุกคำเนี่ยเขาจะแปลจากศัพท์หลังก่อนก็คือตัวนี้ นะครับแปลย้อนกลับไปทางซ้ายอย่างนี้ นะครับจะไม่เหมือนกับ กัมมัฏฐยสมาสกัมมัฏฐยสมาสมันบางทีมันก็จะเป็น แปลหน้าก่อนใช่ไหมอ่ะแปลหน้าก่อนแล้วก็มาแปลหลัง หรือบางทีก็อาจจะแปลหลังก่อนแล้วก็แล้วก็ค่อยไปแปลหน้านะครับหรือบางทีเป็นอัญญบทขึ้นมาก่อนแล้วก็แปลทางข้างหน้าแปลทางข้างหลังพร้อมกัน นะครับแต่ว่าตัปปุริสสมาสเนี่ยมันจะเป็นแบบเดียวก็คือแปลจากหลังไปหน้าเท่านั้นนะ นะครับแปลจากหลังไปข้างหน้า ซึ่งระหว่างคำเนี่ยจะมีคำแปลของวิภัตติของเขาอยู่ นะครับอยู่ที่ว่า เราจะแปลเป็นวิภัตติอะไร ครับ อ่ะเรามาดูข้อควรจำสักนิดนึงหน่อยอันนี้เอาไว้ก่อนแป๊บนึง อ่ะเรามาดูครับ เขาบอกว่าหนึ่งนะครับตัปปุริสสมาสกับกัมมธรยสมาสต่างกันดังนี้ครับก็คือ กัมมธรยสมาสนะครับทั้งสองบทนะครับแยกออกมาลงสินะครับก็คือพอเวลาออกมาแยก แยกออกมาเช่นอะไรนะ มหันโตปุริโสนะครับมหันโตเวลาแยกออกมาวิวิเคราะห์ ครับเขาจะลงเป็น นะครับวิภัตติเดียวกันก็คือเป็นปฐมาเหมือนกัน นะฮะวจนะก็ต้องเหมือนกัน นะครับบทหนึ่งจะต้องเป็นประธานบทหนึ่งต้องเป็นตัววิเศษณะหรือบางทีอาจจะเป็นวิเศษณะทั้งสองบท นะครับจะไม่เหมือนกันกับตัว กับตัว ตัปปุริสะก็คือตัปปุริสะเนี่ยตัวหน้าเนี่ยจะเป็นวิภัตติอื่น จะไม่เหมือนกัน นะครับตัวหลังเนี่ยอาจจะเป็นปฐมา แต่ว่าตัวหน้าเนี่ยจะเป็นทุติยาวิภัตตินะครับตติยาวิภัตติจตุถีวิภัตติ นะครับสัตตมีวิภัตติเป็นฉัฏฐีวิภัตติเป็นปัจจมีวิภัตติ ก็คือตัปปุริสสมาสจะใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะสองเขาบอกว่า อ่าตามปริศสมาสเนี่ยทั้งสองบทเนี่ยเมื่อแยกออกมาแล้วเนี่ยนะครับ บทหน้าจะลงวิภัตติตามที่เราออกสำเนียงอายตนิบาตใช่ไหมอ่ะก็คือมันจะเป็นทุติยาวิภัตติจนถึงสัตตมีแล้วแต่ว่าเราจะแปลว่าอะไร นะครับส่วนบทหลังเนี่ยจะต้องเป็นปฐมาวิภัตติเท่านั้น <laughs> นะจะเป็นเอกะหรือพหุก็ได้ นะฮะแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเอกะวจนะนะครับ อ่า เอ่ออ่ะนะครับเขาบอกว่าตับปริสมาสนะครับมีทั้งอ่า ทั้งสองบทเนี่ยนะครับบททั้งสองเนี่ยมีลิงวจนะวิภัตติไม่ตรงกัน นะครับก็คือมันก็จะเอาไปแจกตามลิงเดิมของมัน นะครับเช่นตัวนี้ เอ่อตัว สัญญารูเปอย่างเงี้ยนะครับ มีลิงวจนะวิภัตติไม่เหมือนกันนะนะครับอันนี้เป็นปฐมาวิภัตตินะครับเป็นสัตตมีวิภัตติไม่เหมือนกัน นะครับวจนะอาจจะตรงกันแต่ว่าลิงอาจจะไม่ตรงกัน ครับตัวนี้เป็นปรุงอ่าเป็นนปุงนะครับอันนี้เป็นอิทธิลิง นะครับ การตั้งรูปวิเคราะห์จะไม่เหมือนกัน อะไรอีก นะครับเขาบอกว่าข้อสอบครับข้อสอบเขาบอกว่าตับปุริสสมาสเนี่ยนะครับเวลาแปลเนี่ยให้แปลที่บทหลังก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ นะครับแปลบทหลังย้อนกลับไปทางซ้ายก็คือย้อนกลับไปข้างหน้านะครับ แล้วแปลออกสำเนียงนะครับวิภัตติที่บทหน้านะครับก็คือในระหว่างคำนะครับในระหว่างคำเนี่ยจะมี จะมีอ่าสมมติคำสองคำนี้บวกกัน นะครับตัวนี้จะมีวิภัตติอยู่ที่ว่าเราจะแปลเป็นวิภัตติอะไร นะครับตัวนี้จะออกเป็นสำเนียงอายตนิบาต นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนกัมมะทะเลสมาสเนี่ยแปลขึ้นก่อนนะครับเช่นมีบทหลังแปลก่อนก็ได้หรือบทหน้าแปลก่อนก็ได้แต่ว่าเขาจะไม่ออกสำเนียงอายตนิบาตใดๆเลย นะครับในเรื่องของกัมมะทะเลสมาส อาจจะคล้ายคลึงกันนิดนึงนะครับศัพท์อาจจะคล้ายกัน แต่ว่าไม่น่ามีปัญหา เป็นไงบ้างครับตรงนี้ นะครับ คิดว่ามีน่าน่าจะมีปัญหาไหม ในเรื่องของตับปุริสสมาส มีไหม ถามมาเลย ถามก่อน เปิดโอกาสให้ถามครับ
อาจารย์มันจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าเวลาเราเรียนไวยากรณ์อย่างเงี้ยเราเข้าใจใช่ไหมคะแต่พอเราไปเจอในธรรมบทอะ เราก็ไปไม่เป็นเลยค่ะว่ามันแยกเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นเรื่องปกติครับเรายังไม่คุ้นศัพท์ ก็ใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการแปลอยู่อยู่พอสมควรครับ ได้อยู่ได้อยู่แต่ตัวนี้ไม่ยากครับ นะครับอันนี้คือตอนที่ผมเรียนผมผมไม่ได้เรียนเรื่องของสมาสเลยนะ ไม่เคยเรียนเลย จนจบประโยคแปดเนี่ยผมไม่เคยเรียนไม่เคยเรียนเรื่องของสมาสเลยนะ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับแต่พอพอไปเห็นบ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะมีรูปแบบให้เราจำจำจำนะครับเช่นประมาณนี้แหละ นะครับแบบที่ผมจำผมก็จะจำประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัปปุริสะเนี่ยมันจะมีคำแปลระหว่างกึ่งกลาง จำไว้ว่าไอ้ตัวหน้าของมันเนี่ยมันจะเป็นคำนาม เวลาแปลเนี่ย นะครับเราจะแปลจากหลังไปหน้าคือสมาสอ่ะมันจะมันมันเหมือนกันหมดเลยนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นกัมมัทรยะ เอ่อหรือว่าตัปปุริสสมาสอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันมันเหมือนกันทั้งหมดแต่ขอให้เราแปลแปลตามรูปรูปศัพท์มันจะมันมันจะแปลได้ครับ นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ทุกทุกคำว่าเฮ้ยไอ้คำนี้เป็นสมาสอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นหรอก ครับ แต่ว่าเราก็อ่ะถ้าเกิดว่ามันแปลได้ นะครับมันแปลแล้วเราเราเข้าใจกรรมการเขาก็ไม่กินหรอกครับ แต่อันนี้คือเราเรียนไว้เพื่อให้รู้แต่ถามว่ามีใช้ไหม ในชั้นหนึ่งสองถามว่าใช้เยอะไหมก็มีใช้ครับแต่ว่า อืม ผมว่ามันไม่น่ายากเกินความสามารถ นะครับ ตรงเรื่องของสมาส ต้องบอกว่าเอาเอาใจช่วยครับนะครับไม่ยากเกินความสามารถหรอก อ่ะนะครับเรามาดูที่เรื่องของณบุพบทกัมมธารยสมาสกันบ้างนะครับณบุพบทกัมมธารยสมาสนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอุภยะ ตัปปุริสสมาสนะครับก็คือสมาสที่มันมี อ่ามีณอยู่หน้า <laughs> ก็คือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นคำอันนี้นะ มันเป็นคำเอ่อเขาเรียกอะไรนะ กัมมธารยสมาสก็คือณบุพบทก็คือณอยู่บทหน้านะฮะณ บุพบทก็คือเป็นบทหน้า บุพบทนะ นะครับมีณอยู่ข้างหน้านะครับกัมมธารยสมาสที่มันมีณเป็นบทหน้า นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือมันจะมันก็จะเหมือนกับณปกติแหละถ้าเกิดว่าพยัญชนะอยู่ข้างหลังณ นะครับให้แปลงณเป็นอะเช่นณ พรามโนจะเป็นอะพรามโน นะฮะแปลงณเป็นอะ ถ้าเกิดว่าอ่าไอ้ข้อที่สองเนี่ยนะครับมีหลักการง่ายๆมาเลยณอยู่หน้านะครับให้แปลงณ นะครับขออภัยครับสระอยู่ข้างหลังนะเช่นตัวนี้มันเป็นสระอะนะ นะครับสระอะเป็นตัวอะออะพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าอยู่ตัวข้างหลังเป็นออะ แล้วเราจะเอาณมาบวกกันกับออะเนี่ยเราจะต้องแปลงณตัวนี้เป็นเป็นอนะนะครับแล้วค่อยเอาไปบวกกับ ตัวตัวหลังนะครับเช่นณบวกอัสโสนะครับจะแปลงเป็นอนัสโส นะครับ อานะบวกกับอะริอาอาริโยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวออ่างนะครับเป็นตัวสระ นะจะแปลงเป็นอนะนะครับเราค่อยเอาไปบวกกันจะเป็นอนะริโย นะครับ ซึ่งคำพวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นคำ อ่าจะเป็นคำคุณนาม ครับจะต้องมีบทอื่นเป็นตัวประธาน มีแค่นี้ครับ นะครับไม่ได้มีอะไรยาก ครับนักเรียนมองออกไปแล้ว หมดอย่างหมดแล้ว ในเรื่องของกรรมธารสมาสหมดแล้วครับ <laughs> นะครับแล้วก็ตัปปุริสสมาสก็หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้เรื่องของสมาสมีง่ายนิดเดียวเอง ไม่ได้มีอะไรยากนะครับแต่แค่ว่าเราต้องทำความเข้าใจหน่อยเราต้องเจอศัพท์มันบ่อยๆนะครับเราไม่ค่อยได้เจอเราไม่ค่อยได้ตั้งวิเคราะห์ สมาสสักเท่าไหร่มันก็เลยแบบหลายท่านก็บอกว่ามันยาก นะครับ อ่ะพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับพรุ่งนี้ผมไปสอนปรสาม วันจันทร์เราจะมาเรียนเรื่องของอปยยีภาวะสมาสกัน นะ โอเคมีคำถามประการใดเพิ่มเติมไหมครับเชิญถามได้เลย ยังไม่เข้าใจมากเท่าใดเนื่องจากท่องกฎของ ท่องกฎของภาษาไม่ได้มาก กฎของภาษาคืออะไรฮะ นะครับมีคำถามจาก YouTube อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้ การบ้านไว้แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาแปลธรรมบทกันดีกว่า อ่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยุด stream ไว้นะครับเดี๋ยวเรามา